แต่หัวใจเอาไว้ข้างล่าง สายงานสิงห์เรคคอร์ด ซีซั่นที่หก
มันมีอยู่ผู้หนึ่ง
มันเป็นยังไงล่ะครับเป็นไง
มาพี่ เพื่อนเปิด
เอาเปิดเลยไปเปิดแล้วไปไป
อันนี้อะไรอ่ะ ไอจีเหรอ
ไอจีขาว กลับมา กลับไปไหนล่ะ ใช่
ไม่ธรรมดานี่ หนุ่มคนนี้ หนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดาเนี่ยเป็นไฟ
เอาแล้วนี่ เออดำ อ้าวแล้วนะ
เฮ้ย ไม่ธรรมดานี่หว่า
มาแล้วมาแล้วโอ้ขาแตก
นี่เพื่อนไม่ธรรมดานี่หว่า
ขาแตกแล้วนะ
เพื่อนไม่ธรรมดานี่หว่าเฮ้ยขอได้
มาหนึ่งมาหนึ่ง
ได้สักแต้มดู โอ้
มามาอยู่มาอยู่นี่มาจ่อให้ไปนี่แหละ
โอ้
มาจ่อให้ไปนี่แหละ
เซ็งเถอะเนาะ
เอาไม่ลง
นั่นละนั่นละ
กลัวดึงสกูเอ้าติดไว้อยู่ติดไว้อยู่ แต่หัวใจเอาไว้ข้าง
ขอสักแต้มดู
อาจจะไม่ค่อยอินกับการนอน อ้าวมาแล้วศูนย์ศูนย์
ดำเลยไหม ดำเลย
ได้
จะเห็นดากแล้วไหม
ได้
โอ้
งานออกมา
เสร็จปลายเพื่อนเลย
ไปไหนไม่ได้เลย เก็บไว้
เห็นไหม เห็นดิโอ้ยไม่เห็นว่ะ
สวัสดีครับ
ไม่เห็นไม่เห็น
โอ้ยทำไมผมต้องยัดตลงตลอดเลย ไม่ให้ลง มันแรงไป อีกสามนาทีเรียนตั้งใจเรียนนะครับ จ้าเอ๋ มาจะไปไหน โอ้
ว้าว
ลบเจ็ด ไปไปลูกลบไปเจ็ด จ้ะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ทายากอีกโอ้ เหนื่อยใจ
โอ
อ้าวขอบคุณคร้ับ
มัน
มีดีไม่ชอบ
มันต้องเฉือน
มีดีไม่ชอบไป
เอาละต่อดำอ่ะ
โอ้
ต่อดำออก
จบเลย
ปล่อยให้การนอนเป็นเรื่องของอนาคต ผมลบแปด ว้าว
เหลือหนึ่ง อืมมันได้สวย
ว่าไป โอ้ไปลบเก้า
ในตำนานนะแต่ไม่รู้
แต่หัวใจเอาไว้ จ้ะ เดี๋ยวนะเห็นละ เปลี่ยนมุกหรือเปล่านะเปลี่ยนมุกหรือเปล่านะ โอ้ย ไรห่วงไรแป้น เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหก ลบสิบหกไปไปลูก
ไปต่อให้ดีกว่า ไปออกไม่
ไม่น่าไม่น่าต่อให้ครับ น่าจะเบลอร์ไปเลยแบบนี้
เออว่ะ สายตาไม่ได้ ไม่ตื่น
จ้ะ ไปเลย ยี่สิบ หมายถึงผมนี่ลบยี่สิบ
สีน้ำตาลมาเลยโอ้ยแดงจะได้เปิดนะ
จ้าเอ๋เปิดไหม
เออ เปิดให้สนุกไง
เอาละ
เฮ้ยลงอ่ะ
มา เริ่มสิบเก้า เดี๋ยวแล้วกัน
อ๋อ
ลบสิบเก้า ลบออกอีกสีเขียวอะไร
เหลืองเหรอวะมีทำไมมีวะเหลืองโอเคนี่เขียวอ่ะสามแต้ม
สิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดหกหก เหลืองเขียวช่องไหม
ใช่
เนี่ยพอพี่ๆเนี่ยผมจะไม่ลง อ๋อ
สนุกแล้วมั้ง
โอ้จอเลยเว้ย
โอ้ ดำบังแล้วเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
มา
มาให้ไม่นิ่งเลย
จ้าเอ๋ โอ้ผมล็อกไม่ได้เลยเดี๋ยวไปแอบนะ อุ้ย
เฮ้ย อย่าไปหลังน้ำเงินเด็ดขาด
ใช่
โอ้โห
เฮ้ยถ้ามาปุ๊บลงเลยนะ แต่ผมแต่งหน้าเหรอ ผมจะ ได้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  สบายสบาย เอาละ
เออทำไมเปิดเห็น
โอ้ อ่าน้ำมือหรอให้ซะ
ไม่เห็นเหรอ
ฉุนเฉียวไงมันฉุนเฉียว เออ ผมว่าแล้ว
งานยาปาทำอะไร
โอ้มามันลบอีกแล้วสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
ไป ลูกนี้เป็นของฉัน ลูกนี้มันเป็นของฉัน
เนี่ยเนี่ยจะลุกเองหรือเปล่า
อยาอยาอยาเออ
อยากนะ เออ
อ่า
จ้าเอ๋
ยากอะเสียดายอ่ะ
โอ้ยมาต่อยากเลย
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเต็มเป่า ไปแก่ ไปแก่
ได้ แก้ได้แบบง่ายๆสบายๆ
ถ้าลงตรงนี้
เอาละการวัดก็เกิดขึ้น เอาต่อออกเอ้ย โอ้จะลุกไปหรือเปล่านะ ไม่นะ
ผมขอโทษ แต่เช้ามีคนดู น้องๆคนเรียนนะนะ
เรียนออนไลน์กัน จ้ะ จุ๊บกันไว้ เอาละสนุกก็งานนี้แหละ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แพ้
ไปไปไป
สรุปแพ้ สรุปแพ้ยี่สิบสามนะครับขอบคุณมากๆครับนี่
เอาแต้มนี้ก่อน เอ้ย
นานลูกนิ้วเมื่อกี้ลงนะครับ
มาต่อแบบลูกเอา เอ้ย
ตั้งใจเรียนนะครับทุกคน
หมดโต้อะ
หมดโต๊ะครับวันนี้พี่ปาเก็บหมดโต๊ะ